วันนี้เรามีคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับคอนเทนต์ที่มีคนถามว่า บัตรประชาชน 13 หลักของเราเนี่ยนะครับที่มันทั้งหมดเลข 13 หลักเนี่ยแต่ละหลักเนี่ยมีความหมายอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับบัตรประชาชน 13 หลักนะครับหลักที่1เนี่ยเขาบอกว่า เลข1นะหมายถึงคนที่เป็นคนไทยนะครับที่ได้เกิดในประเทศไทยได้มีสัญชาติไทยนะครับซึ่งได้เกิดหลังจากวันที่ 1 มกราคม 2527 นะครับโดยที่ได้ไปแจ้งเกิดตามกำหนดเวลาที่ทางการได้กำหนดไว้นะครับคนที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 2 อันนี้คือหลักที่1นะฮะหลักที่1นะครับผมถ้าขึ้นต้นด้วยหมายเลข 2 คือคนไทยที่ได้เกิดในประเทศไทยและมีสัญชาติไทยแต่ว่าไปแจ้งเกิดช้ากว่ากำหนดนะครับจะได้หมายเลข2หมายเลข3คือคนไทยหรือว่าคนต่างด้าวนะครับที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตั้งแต่ก่อนวันที่ 31 พฤษภาคม 2527 นะครับคือหมายเลข3หมายเลข4คือคนไทยหรือว่าคนต่างด้าวก็ได้นะครับที่มีเอกสารใบสำคัญคนต่างด้าวแต่ว่าแจ้งย้ายเข้าโดยที่ไม่ได้มีเลขประจำตัวประชาชนนะครับหมายเลข5ก็คือคนที่ได้รับการเพิ่มเข้าไปเพราะว่าตกสำรวจนะครับหมายเลข6คือคนที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายแต่ไม่ได้อยู่ถาวรนะครับแบบที่7ก็คือลูกของบุคคลที่6นะครับก็คือคนที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนะครับแล้วที่8ก็คือคนต่างด้าวที่ได้เข้าเมืองแบบถูกกฎหมายและได้รับสัญชาติไทยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหลักที่1นะฮะหลักที่2ถึงหลักที่3นะครับคือรหัสไปรษณีย์ของที่จดทะเบียนนะครับโดยใครที่ได้หมายเลข30นั้นหมายถึงว่าได้จดทะเบียนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหรือหมายเลข10คือกรุงเทพมหานครนะครับคือเป็นเขาเรียกรหัสไปรษณีย์ของที่จดทะเบียนนะฮะถ้าเป็น10ก็คือกรุงเทพแต่ละจังหวัดก็แตกต่างกันไปนะครับลองดูนะฮะอันนี้คือตำแหน่งที่2และ3นะครับต่อไปตำแหน่งที่4และ5นะครับตำแหน่งที่4และ5ก็คืออำเภอที่ไปจดทะเบียนนะครับผมก็จะมีรหัสอำเภอใช่ไหมฮะ6ถึง10นะครับ6 7 8 9 10 6 7 8 9 10 5ตำแหน่งนะครับคือเลขประจำตัวในทะเบียนบ้านนะครับก็คือเป็นเลขที่ run number นะครับในทะเบียนบ้านแล้วก็11ถึง12นะครับเป็นการจัดลำดับว่าเป็นคนที่เท่าไหร่ในบุคคลประเภทนั้นๆหลักที่13ก็คือเลขที่ใช้ตรวจว่าเลขบัตรประชาชนนั้นถูกหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ13หลักของบัตรประชาชนนะครับเริ่มต้นที่หลักที่1เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่บอกว่าเราเป็นคนแบบไหนนะครับหลักที่1เนี่ยของบัตรประชาชนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด8ตัวเลขด้วยกันในหลักที่1นะฮะก็คือเลข1เป็นคนไทยนะครับเลข2เป็นคนไทยที่ไปแจ้งเกิดช้านะครับเลขที่3ก็คือเป็นคนต่างด้าวนะครับที่มีทะเบียนบ้านก่อนวันที่31 พฤษภานะครับแล้วก็หมายเลข4ต่างด้าวเช่นกันนะครับที่มี เอกสารประจำตัวต่างด้าวนะครับอันที่5ก็คือตกสำรวจอันที่6คือคนที่ผิดกฎหมายนะครับ7ก็คือลูกของคนที่ผิดกฎหมายเมื่อกี้นะครับและ8ก็คือคนต่างด้าวที่เข้ามาถูกกฎหมายและได้รับสัญชาติไทยนะครับอันดับ2และ3นะครับคือรหัสไปรษณีย์ของทะเบียนบ้านนะครับเช่นใครที่อยู่กรุงเทพนะครับก็จะมี หลักที่2และ3อ่ะคือเลข10นะครับหลักที่4และ5ก็คืออำเภอที่ไปจดทะเบียนนะครับว่าเป็นอำเภอแบบไหนอันที่6 7 8 9 10ก็คือเป็นเลขประจำตัวในทะเบียนบ้านนะครับตอนนี้พาไปแล้ว10ตำแหน่งนะฮะเหลืออีก3ตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็คือตำแหน่งที่11กับ12คือการจัดอันดับว่าคนที่เท่าไหร่ของบุคคลนั้นๆนะครับและ13ก็คือเลขที่ใช้ตรวจว่าบัตรประชาชนนั้นถูกหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะฮะ